สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทุ่งทองเก่าแล้วครับ บ่าวทุ่งทองจะพาไปดำนาพี่น้องมื้อนี้ แม่เฒ่าเพิ่นกำลังหลกกล้าเลยพี่น้อง หลกกล้าไปดำแล้วครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แม่เฒ่าเพิ่นบ่ได้จ้างคนนะครับ คือว่าหา แต่ว่าหาคนมาลงแขกพี่น้อง หาคนมาดำซอยเอาแฮงกันนะครับ ก็บ่คิดว่าสมัยซุมื้อนี้สิยังมีคือเก่าอยู่นะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังพอได้เห็นอยู่พี่น้อง อันนี้แม่เฒ่าเพิ่นกำลังหลกกล้าให้คนที่มาลงแขกซอยนะพี่น้อง ได้ไปดำนี่ครับ ก็บ่หลายคนหรอกครับพี่น้อง ประมาณจัก 10 กว่าคนนี่แหละ 11 12 คนเนาะ การลงแขกมาดำไฮ่ดำนาซอยกันนี่ก็บ่ได้จ้างเด้พี่น้อง เฮ็ดแนวกินเลี้ยงกันซื่อๆ ครับ เป็นการเอาแฮงกันเนาะ ก็โดนๆ เทื่อได้เห็นได้พ้อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่าวทุ่งทองก็สิดำคือกัน แต่ว่าดำอันนั้นดอก เบิ่งดำจักเป็นบ่เป็นแหน่ บ่แม่นว่ามาหักคอกล้าใส่นาเพิ่นบุพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด บ่เคยเฮ็ดเนาะ แต่ว่าหัดเฮ็ด จักสิเป็นบ่เป็น จักสิจั่งใด มาติดตามกันพี่น้อง มาเบิ่งเอาครับ ดำแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่ง ผู้เก่าผู้ใหม่ก็ บ่าวทุ่งทองขอฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้บ่าวทุ่งทองครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เพื่อจะได้พ้อคลิปใหม่ๆ ของบ่าวทุ่งทองนะครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ดำนา อันนี้มันเป็นน้ำลึกครับพี่น้อง น้ำสิลึกจักหน่อย เพียงขาเข่าเลยอันนี้ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ดำห่างๆ จักหน่อยเนี่ย ก็เลยได้ดำห่างๆ จักหน่อย ซึ่งเจ้าของก็หัดดำแล้วพี่น้อง บอกง่ายๆ โลด บ่ทันเคยเฮ็ดเนาะ มาหัดเฮ็ดเนาะพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งอีพ่อเพิ่นก็ดำ อันนี้อีพ่อ อันผู้อยู่ข้างหลังนั่นพ่อใหญ่นะครับ น้ำบ่ค่อยเสมอกันปานใด หลังจากดำไฮ่ดำนาแล้วก็มาเฮ็ดแนวกินเนี่ยพี่น้อง บ่าวทุ่งทองก็มาเฮ็ดแนวกินครับพี่น้อง มานึ่งปลาครับ นึ่งปลากดที่หามาได้ล่ะพี่น้อง แช่ตู้เย็นไว้มานึ่งกินอีกมื้อใหม่ครับ ปลากดก็มีแต่ตัวไข่เลยพี่น้อง มีแต่ตัวไข่ตัวใหญ่เลย คั่วอิหยังเรียบร้อยแล้วก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะตอนคั่วเนาะ ก่อนเราสินึ่งเราก็เอาผักมา รองพื้นก่อนพี่น้อง ตะไคร้ใบตะไคร้ ที่มันหอมๆน่ะพี่น้องมานึ่งมารองพื้นไว้ มันสิได้หอม ไปครับพี่น้อง ไปนึ่งนึ่งก็นึ่งเตาถ่านพู้นเดะ
น้ำปลากดดิ
นึ่งเตาถ่านอย่างดีครับพี่น้อง
นึ่งปลากด
นึ่ง มีตำแจ่วมีหยังพร้อมเลยเตรียมตำแจ่วไว้พร้อม มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันครับ คั่วแจ่วคั่วพริก คั่วใส่กันล่ะพี่น้อง คั่วบ้านๆเรานี่ล่ะ คั่วแล้วก็ตำ มีหอม มีหอมแดงมีตะไคร้เอ๊ยบ่แม่นครับพี่น้องมีหอมแดงมีกระเทียมครับ คั่วแล้วเราใหม่ๆจักหน่อยก็ตำเลยครับ ตำมันสิแหลกๆเนี่ย อาบน้ำเปลี่ยนชุดมามาเฮ็ดแนวกินสู่พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากินครับพี่น้อง มาตำ ฝนก็ตกจักหน่อยเด้อพี่น้องนี่ ตำแจ่วปรุงแจ่วเรียบร้อยแล้วก็ นึ่งปลาก็สิสุกแล้วครับพี่น้อง เตรียมใส่จานแล้วครับพี่น้อง เตรียมพร้อมสิไปกินกับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วครับ บัดนี้มาเบิ่งเด้อครับ บ่าวทองก็ขอตัวไป จัดเตรียมพาข้าวก่อนเด้อพี่น้อง จะได้กินข้าวกันครับยามแลง
มาแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย บ่าวทองจะพามากินนึ่งปลาครับนึ่งปลากดที่หามาได้ครับพี่น้อง ปลากดตัวใหญ่พี่น้องไข่เต็มท้องเลยครับ มาครับไปแซ่บกันครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองขอจบไปซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ